กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OSAPTV นะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งไม่ได้กลับมาอีกครั้งครับผม ต่อกันกับ EP ที่ผ่านมานะครับผม ก็ PUBG LITE อีกแล้วแต่วันนี้มาในหมวดทีมนะครับผม เล่นกันเลยพูดมากกับปากจะเหม็นครับผมช่วงนี้ก็จะพยายามลงคลิปแบบทุกวัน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 เลยนะครับผมดูยอดวิวดูคลิปที่ลงไปแต่ละวิวเนี่ยโอ้โหแบบอเนจอนาถมากครับผม <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับแต่ก็จะพยายามทำเรื่อยๆโอเคครับเราจะไปยิงกัน หวังว่าคอมไม่น่าจะมีปัญหาอะไร และต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ภาพ การบันทึก ภาพของผมหรือวิดีโอของผมที่ลงไปใน YouTube แล้ว อาจจะไม่ดี <laughs> ไม่ดีเลยแหละครับเพราะว่าภาพมันกระตุกนะครับ frame rate มันไม่พอเพราะว่าคอมมัน ได้แค่นี้อันนะครับผม ต้องขออภัย นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าจะไปหาพวก เกมแบบกราฟิกแรงก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้ <laughs> มันมีแต่เกมนี้ที่สามารถที่จะเล่นได้แล้วก็ลื่นแล้วก็ไม่กระตุกด้วยนะครับก็เลยแบบ มาทำแต่ PUBG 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 ไม่รู้ว่ากระแสมันยังดีอยู่เหมือนเดิมนะแต่ก็เห็นเขาลงอยู่นะ ช่องอื่นๆก็พอดีเลยมันไม่มีเกมที่จะอัดลงก็ต้อง จัดการเกมนี้นะครับผม โมโมนิดหนึ่งนะครับช่วงแรก แอบน้อยนิดนึง <laughs> เพราะมันไม่ได้ดังใจแต่ก็จะพยายามลงคลิปทุกวัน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 นะครับผม ผมรู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน และความพยายามต้องอยู่ที่นั่นครับผม โอเคครับโอ้ค่ะ โอ้ไปอย่างนั้นแหละครับเพราะว่า ผมก็เป็นคนที่ยิงไม่แม่น แต่คนที่ดูก็น่าจะรู้อยู่ <laughs> นะครับผม เฮ้ย กำลังโม้เลยใครขับรถอ้าวไม่ใช่เพื่อนศัตรูครับ ต้องตามไปยิงครับ เรียบร้อยเรียบร้อยจะไปไหนเพื่อน สงสัยมันมาลงแยกกับเพื่อนมั้ง โอเคเราไปฟาร์มต่อ เฮ้ย ชื่อนี้อาจจะเป็นบอทหรือเปล่าอีอีซ่า55เอ้ยไม่ใช่บอทแล้วเนี่ยคน น่าจะเหลือเพื่อนมันเฮ้ย เฮ้ย งะงะงะ จะไปไหนครับโอ้ขอบครับโอ้ M4 พอดีเลย เราต้องการ โอ้ แจ๋ว ชอบมาก ชอบมันลั่นเร็วอ่ะปืนอ่ะ SLR เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่เพื่อน ข้างนอกข้างนอกข้างนอก ข้างนอกข้างนอกข้างนอก โอ้บอทไอ้เหี้ย ว่าแล้ว ฟังจากฝีเท้าที่เดินแล้วก็การยิงเนี่ยน่าจะรู้แล้วบอทเดี๋ยวดูชื่อก็รู้แล้วเนี่ย <laughs> ดูยอดวิวแต่ละคลิปเดี๋ยว <laughs> มันท้อแท้เหลือเกิน <laughs> เฮ้ย ตรงนู้นฝั่งทางนู้นสอดใส่กันแล้วอ่ะ บ้าโง่บ้า สวยเพื่อน มาอีกแล้ว คนหรือเปล่าวะ เฮ้ย อะไรเลย อียาน อียานนะอีแอน57น่าจะบอทเฮ้ยอีกตัวปะ เฮ้ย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 อันนี้คนอันนี้คนอันนี้คนขอโทษขอโทษขอโทษอันนี้คนอันนี้คน เฮ้ย มาแล้ว ใช่ เฮ้ย มีหลบว่ะมีหลบว่ะ อ๋อ อันนี้ก็น่าจะบอทนะ ใช่บอทจริงด้วย เฮ้ย สวยเพื่อนเพื่อนยิงแล้ว เฮ้ย เสียง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสวยเฮ้ยเกือบวูบแล้วเมื่อกี้ ควยอะไรเฮ้ย ไอ้นี่คนว่ะไอ้ตัวนี้คน มันชื่อว่าควยอะไร <laughs> ไปดิ ไปเพื่อน let's go เฮ้ยเพื่อนยิงว่ะ เพื่อนยิงว่ะเพื่อนยิงว่ะเพื่อนยิงว่ะ แจม เฮ้ยเพื่อนเราจัดการไปแล้วว่ะ เฮ้ยรถ เพื่อนยิงว่ะเพื่อนยิงว่ะ เพื่อนยิงว่ะเพื่อนยิงว่ะ จัดมาเลยเพื่อน ขอขึ้นที่สูงก่อน ไปมี position เจ๋งเจ๋งกว่านี้ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยมีคนเดียววะมีคนเดียวมีคนเดียว สวย เป็นไงล่ะครับ <laughs> ล้มไปดิล้มไปดิ โอ้ข้างหน้ายิงกันยับเลย เดี๋ยวขอเช็คหมู่บ้านนี้ก่อนนิดนึงนิดนึง เสียงรถ อ๋อเพื่อนมา เนี่ยหมู่บ้านเนี่ย เลยตัวนั้นมันยิงตายไปแล้ววะ เฮ้ย สวย รัวไปโดนทั้งนัดเลยเมื่อกี้ <laughs> สวยเพื่อน เฮ้ยซ้าย สวย ล้มไปดิครับล้มไปดิครับ เฮ้ย เพื่อนยิง flare ตกใจหมดโอ้โหสองลูกเลยแจมเพื่อน เฮ้ย ขวา เฮ้ย เฮ้ยเยอะว่ะเยอะว่ะเยอะว่ะ เฮ้ย เอา โอ้ย ว่าแล้ว ทำไมวะ ตายแล้วครับฉากนี้น่าจะตายแล้ว โอ้โหไอเวนเอ้ย เฮ้ย ได้ยัง ไม่ได้โอเค ถ้าเป็นแบบนี้ค้าง ดู <laughs> มันวิ่ง โอเคค้างแน่นอนครับผมผมน่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ พอแล้ว กูไปแล้ว